ก็พวกเขียวหยิ่งนี้ก็ปลดแล้วไงแฟนผวนเรียบร้อยแล้ว
อย่างเขียวหยิ่งเมื่อกี้ที่พูดเมื่อกี้นะ
ไม่เล่นแล้ว
เขียวหยิ่งนี่บ่าไหนนะบ่าเขียวหยิ่งเนี่ย
บ่านอกครับ
บ่านอกเนาะตัวเก่งเลยใช่ไหม
ครับไม่เคยแพ้6เที่ยว
หกเที่ยวมาอยู่นี่หกเที่ยวไม่เคยแพ้เลย อืม
แต่พออยู่ที่นี่นะพูดถึง
ลูกเกิดที่ เออลูกเกิดที่ไหนไม่รู้ บอกได้ไหม
ครับตรง
ธรรมเสน
ธรรมเสนเนาะลูกเกิดธรรมเสนเนาะ ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยเป็นไงไม่ไปเจอยังไงเขียวหยิ่งเนี่ย
คือแบบว่าไปเจอ เขาบอกมาว่าเนี่ยเขาบอกขายเราก็ไปซื้อเขามาก็ไปเจอจังหวะที่ชอบอยู่แล้วไง ชอบอยู่ครับ
เคยเห็นเขาวิ่งในสนามไหม
เคยครับเห็นแล้วมันเป็นงัวดังแล้วงัวดังตัวนึง
อ๋ออ๋อเราตามผลงานอยู่วะเนี่ย
มันดังแล้วเขียวหยิ่ง
ใช่ครับ มันดังดังนานแล้วครับแกยิ่ง
ไม่มาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ยครับ5-6 ปีได้
โอ้เลยก่อน
มาอยู่นี่5-6 ปีแล้วใช่ไหม
ครับได้
โอ้อยู่นี่
ก็หมายความว่าที่ว่าห้าหกไฟต์ไม่เคยแพ้เลยนี่ เข้าปีหนึ่งก็ผูกไม่กี่ครั้งเนี่ยครั้งสองครั้งอะเนาะ
ไม่กี่ครั้งครับ
ครับบางทีก็ปีละหน
มันวิ่งเยอะอะวิ่งเป็นร้อยอะร้อยกว่า
อ๋อเหรอ ว่าทำไมอ่ะ
วิ่งเยอะ
คนเหมือนคนจำได้เขาไม่ได้เขา
อ๋อ อ๋อไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อเอาลงไปลานเอาไปพอเจอแล้วเขาไม่เอาเลยอะก็เลยก็มันก็เอากลับไปเอากลับอย่างนั้นแหละ
ก็พูด
อ๋อ ก็หมายความว่าหกไฟต์นี่ที่ ชนะเนี่ย
มันชนะ
ต้องเจอไฟต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่เจอทีมงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขาถึงกล้าบุกกับเราอ่ะใช่ไหม
มันชนะสี่ ชนะสี่ยาสอง
ชนะสี่ยาสอง
ใช่
โอ้
ชนะ
ไฟต์ในหนักที่สุด
ไปเจอนู่นที่ดอนห้วยที่เจอกับโอตันกงอะ
กี่
เจอโอตันกง
โอ้ตันกงใช่ไหมโอ้กี่รอบเนี่ย
ครับ
ประมาณกี่รอบ
70กว่ารอบมั้งชนะ
70 รอบใช่ไหม
ครับ
ของเขาก็500
น้องยาน้องพับ
เป็น500
สองพักประยา101
ครับ
อืมอืม
น้องพับยาสองเที่ยว
โอ้หมายว่าเจอ
เจอกับนายกคุยยา
นายกคุยใช่ไหม
แล้วก็เจอกับสทรกตะกัวยา
อืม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 โอ้เจอทีมงานใหญ่ๆเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอ้สนามล่าสุดนี่นานยังล่าสุดที่ก่อน
ปีนึงนะ
ประมาณปีครับปีแล้ว
ปีแล้ว
ปีที่แล้วครับเล่นที่ใต้ที่ร้านหนองใหญ่ครับ
อืม
40 ปรอบครับชนะ
ชนะ
อืม
ไปสุดท้าย
40รอบเจอวัวจังหวัดไหน
งัวประจวบครับ
วัวประจวบเนาะ
ครับเขาลงไปเล่นประจวบครับ
อืมอืม
งัวท้องที่เท่านั้นแหละครับ
โอ้บ่านอกชนะมา แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ให้เขาเล่นแล้วใช่ไหม
ครับพักผ่อน
ทราบว่าไม่ให้เขาเล่นแล้ว
พักผ่อนได้ครับพักผ่อน
พักผ่อนเลยเนาะอายุเท่าไหร่ตอนนี้
น่าจะ10 กว่า
จะ 20 ปีแล้ว
เป็น 10ใช่ไหม
10กว่าปีอะ
เกือบ20แล้วครับ
10 กว่า
เกือบ 10ใช่ไหม
10 กว่าพี่
10กว่าแน่นอนอายุ
สิบกว่าสิบกว่าขึ้นเลยเนาะ
ครับ10 กว่าขึ้นแน่นอนครับตัวนี้
ดูเนาะ มันถือว่าสร้างผลงาน อยู่5-6 ปีก็ปีละหนนะปีละหนสองหนน่ะเต็มที่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้สร้างผลงานให้ดีพอสมควรมีคนสนใจที่จะขอซื้อไหมสมัยแรกๆนู้นนะที่ว่าชนะสามสี่ไฟต์ติดกันต้องมีคนสนใจบ้างแหละ
ก็ ใช่แต่เราไม่เคยคิดขายไม่ได้ขายไม่ขาย
เมื่อ เขาเคยประเมินได้เท่าไหร่เคยรู้ไหม หรือว่าเขาเคยถามแล้วเราไม่ขายเขาก็ไม่
ไม่ขาย
เขาเราไม่ตามต่อ
เขา เขาถามแต่เราไม่ได้เอ่ยราคาเพราะเราไม่อยากขาย
เราไม่ขาย
เขาเลยไม่ได้ตามต่อพูดง่าย